ลังแบบน่ารักวิดวิวเซอร์แต่ดูมีตังค์เฮ้ยเซอร์แต่แบบแอปไฮโซเกิดมากูจะต้องซื้อกระเป๋าใบเป็นแสนฮัลโหลสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเค Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆนั่นเองนะคะ เห็นอะไรไหมคะซ้ายมือ ขวามือ ทำตามสัญญาแล้วนะ หลังจากที่รับปากนะคะมาประมาณ สาม ปีกว่า พี่ฟอว่าน่าจะร่วม สี่ ปีนะคะว่าพี่ฟอคะเปิดกรุกระเป๋าแบรนด์เนมหน่อยหนูอยากรู้ว่าพี่ฟอเนี่ยมีกระเป๋ากี่ใบพี่ฟอชอบอะไรบ้างชอบอะไรเป็นพิเศษบ้างนู่นนี่นั่นคือแบบมีทั้ง inbox นะคะแล้วก็มีเคยคอมเมนต์ที่ Facebook แล้วก็มีทั้งที่คอมเมนต์ที่ YouTube แต่พี่ฟอก็คิดเสมอเลยว่าทำไม่ทำทำไม่ทำทำไม่ทำเพราะด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนคิดเยอะไงว่าแหมมีกระเป๋าแค่นี้มานั่งทำคลิป คือคือเราไม่ได้มีกระเป๋าเยอะขนาดนั้นแล้วเราก็ปัจจุบันที่อยู่เนี่ยก็คือเป็นใบที่เราถือแบบสลับกันถือตามตามโอกาสอะไรแบบนี้เรานะคะจะขอเรียงลำดับตามอายุการใช้งานละกันเพราะว่ามีอยู่ประมาณสองใบที่อยู่ในนี้นะคะอายุการใช้งานยี่สิบปี ฟังไม่ผิดค่ะยี่สิบปีนี่เลยจ้ากระเป๋าใบนี้ที่มีอายุการใช้งานกว่ายี่สิบปีค่ะพี่ฟอใช้กระเป๋าใบนี้ตั้งแต่ตัวเองนะคะเรียนหนังสืออยู่ปีสองแล้วก็เคยเอากระเป๋าใบนี้นะคะไปใช้ที่อิตาลีคือเราเนี่ยเคยไปเที่ยวอิตาลีตอนเด็กๆแล้วแบบโอ๊ยฟังผู้ใหญ่เยอะผู้ใหญ่จะชอบพูดว่า ไม่ได้นะไปอิตาลีเนี่ยตอนกลางคืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โรมเนี่ย แกอย่าไปเดินคนเดียวนะเพราะว่ามันจะมีพวกล้วงกระเป๋าบางทีเขาจะทำฟอร์มมาเดินชนเราแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะล้วงเอาเงินในกระเป๋าเราไปพี่ฟอคิดในใจดูหนังเยอะกันหรือเปล่าเออแต่มันคือเรื่องจริงว่ะเพราะคนใกล้ตัวโดนกันเต็มเลยนะคะพี่ฟอก็พกกระเป๋าใบนี้คาดเอวไปตอนไปเที่ยวจำได้เลยตอนนั้นอุ้ยยังมีลูกอยู่เลยอ่ะแบบใสๆบ้างตอนนั้นอายุแบบสิบเก้าอ่ะเอออุ้ยแล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้วก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะคือกระเป๋าใบนี้มันน่ารักมากเดี๋ยวพี่ฟอจะให้ดูคือมันมีคุณค่าทางใจแล้วเชื่อไหมว่าอายุการใช้งานมันนานมากแต่อยากจะให้ดูใกล้ๆดูดิอันนี้พี่ฟอรักษาด้วยการใส่พวกกล่องกระดาษอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปข้างในเพื่อเก็บทรง เนี่ยมันน่ารักมากเลย บอกว่ากระเป๋าใบนี้ถ้าในปัจจุบันนี้เอามาใช้ก็ยังไม่เอาพี่ฟอรู้สึกว่า Louis Vuitton เนี่ยเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกมากเราเป็นคนชอบยี่ห้อนี้อยู่แล้วแต่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ซื้อเพราะว่ารู้สึกว่าราคามันอัพขึ้นไปที่แตกต่างจากเมื่อก่อนมากใบที่สองนะคะที่แบบน่าจะสิบแปดปี แท้แด นี่จ้า Louis Vuitton กระเป๋า Louis Vuitton ใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าแบบออกแนวเป็นท่องเที่ยวเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่บ่อยนะก็ประมาณ ปีละครั้งมั้งสมัยเด็กๆอ่ะปีละครั้งสองครั้งดีกว่าไปเที่ยวกระเป๋าใบนี้เนี่ยข้างในนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเปิดให้ดูเลย ข้างในเนี่ยอันนี้พี่ฟอใส่ไอ้นี่ไว้อยู่ เพื่อเก็บทรง แต่ข้างในเขาจะมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งมันเหมาะอย่างยิ่งมากๆสำหรับคนที่เดินทางนี่ข้างในเขาจะมีกระเป๋าแบบนี้เขาก็จะเขียนไว้เลยนะคะว่าเนี่ยมันแอบกรอบแล้ว เนี่ยมันจะมี Louis Vuitton เอาไว้ใส่การ์ดใส่พาสปอร์ตนะคะ นี่แล้วก็มีโลโก้ Louis Vuitton แบบนี้ก็ได้หรือจะสะพายแบบ แบบนี้ก็ได้เวลาที่แบบเราขึ้นเครื่องบินอะไรแบบนี้พี่ฟอก็เลยชอบนะคะ ใบที่สามนะคะ ใบนี้อายุการใช้งานก็ ยี่สิบ ปีเช่นกัน โอ้โห ตกใจเลยเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ นี่เลย Louis Vuitton นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ อารมณ์แบบคลาสกระเป๋าเก็บแชร์ คือเขาจะถือได้แบบอย่างนี้ก็ได้ สมมติว่าเวลาเราไปปาร์ตี้ที่ไนท์คลับนะคะ เราจะต้องไม่พกอะไรเยอะ ในนี้ก็จะแบบเปิดมาปุ๊บก็คือใส่ตังเลยนะ แล้วก็แบบอาจจะมีลิปสติกสักแท่งหนึ่งนะคะ กระจกสักอันหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีไอเนี้ยเจลแอลกอฮอล์ ในยุคนี้ต้องมีเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วเราก็ถือป้าป้ามีการ์ด แล้วก็ดื่มปาร์ตี้ได้ หรือถ้าเราไม่อยากถือแบบนี้นะคะ เขาก็ถือแบบนี้ได้เช่นกัน เดี๋ยวจะถือให้ดู นี่ เขาก็ถือแบบนี้ได้เช่นกันนะคะนี่ ใบต่อมานะคะ อันนี้ก็ยังคงเป็น Louis Vuitton นะคะ ใบนี้เนี่ยอายุการใช้งานน่าจะประมาณ สิบ ปีพอดีนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสีขาวเนี่ยเป็นอะไรที่รักษายากมาก พี่ฟอนเลยไม่ค่อยถือให้ดูคาวไฮดิ คือตอนแรกคาวไฮมันก็แบบสีแบบสว่างๆ กระเป๋าใบนี้นะคะ แบบจุของได้เยอะมาก เขาจะมีไซส์แบบเล็กกว่านี้ด้วย พี่ฟอไม่แน่ใจจริงๆจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อกระเป๋ารุ่นอะไรนะคะ และคาวไฮของเขาเนี่ยก็เริ่มเหลืองแล้ว ถ้าเราซื้อมาใหม่ๆ มันก็จะเป็นแบบสีแบบสว่างกว่านี้นะคะ พี่ฟอพกเวลาที่เราเดินทางขึ้นเครื่องบิน โอ้โห คุ้มมาก เพราะว่าเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ย เราจะต้องมีสัมภาระเยอะ พาสปอร์ต พอเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นอ่ะ มันจะไม่ใช่แค่เราคนเดียวและที่จะต้องมีพาสปอร์ตของตัวเอง พาสปอร์ตแฟน พาสปอร์ตพ่อแม่แฟน คือของจุกจิกจุกจิกอะกระดาษเปียกอะไรอย่างเงี้ย จะต้องอยู่ที่เราหมด ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศเนี่ย กระเป๋าใบนี้จึงเป็นกระเป๋าที่ถูกหยิบมาใช้บ่อยสุดๆเลยค่ะนี่ ใบต่อมานะคะนี่ Prada ค่ะ Prada คืออายุการใช้งานเนี่ยโอ้โห นานจริงๆค่ะ พี่ฟอซื้อกระเป๋าใบนี้ตอนปี สองศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วปีนี้ปีอะไรวะ สองศูนย์สองหนึ่ง สิบสาม สิบสี่ ปี ใช้คุ้มมากๆอ่ะ บอกเลยว่าแบบโอ้โห สุดยอด น้ำหนักคือเบาสุดๆเลยนะคะ เนี่ย มัน มันง่ายมากเลย แล้วมันก็แบบ เป็นกระเป๋าที่ใช้งานง่ายมาก เพราะว่าเขาแบ่งเป็นสามช่องนะคะ อันนี้คือช่องแรกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช่องที่สอง เป็นช่องที่ใหญ่มาก เป็นผ้านะคะ แล้วเขาก็จะมีให้ใส่อันนี้ ใส่พวกพวกแบบโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่องนี้ค่ะ เป็นอีกช่องหนึ่ง โอ้โห เห็นไหม มีตั้งสี่ช่อง ใบต่อมานะคะนี่ ให้ดูใกล้ๆจ้ะ เนี่ย พอแกะเอามาดูอ่ะเพิ่งรู้ว่าไอ้พวกโซ่มันดำสงสัยต้องเอาไปทำสปา อันนี้นะคะเป็นของ Marcjacobs คือ Marcjacobs เนี่ยเขาจะมีสองอย่าง Marcjacobs แบบแพงกับ Marcjacobs แบบแพงน้อยๆ เอ๊ะจะพูดถูกว่าราคากลางๆดีกว่า แต่อันนี้เป็น Marcjacobs แบบแพง ด้านในเขาจะมีกระเป๋าแบบนี้ให้ เดี๋ยวจะให้ดู เพิ่มเพิ่มตรงกลาง ด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้ยัดไส้กระดาษนะคะ ตรงเนี้ย มันเลยเสียทรงเลย มันเป็นหนังแท้เลยนะเนี่ย อันนี้ Marcjacobs นะคะ ถ้าไอราคากลางๆมันจะเป็น Marcjacobs by Marcjacobs อะเออ แต่ถ้าอันนี้มันจะเป็นลายที่แบบแพงนะคะ ใบนี้เนี่ยอายุการใช้งานก็ น่าจะประมาณสิบปีเช่นกันนะคะ เห็นไหมกระเป๋าการใช้งาน พี่ฟอซื้อ คือตอนนี้เราคิดไม่เหมือนเมื่อก่อน จากประสบการณ์ที่เราเคยแบบซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม แล้วเวลาที่แบบเราขายมือสองอะมันราคาหายมาก คือจริงๆแล้วเราก็ขายกระเป๋าอะไปหลายใบแล้ว เพราะเราคำนึงถึงว่า ถ้าเราซื้อไว้เราเก็บแล้วเราไม่ได้ใช้ ขายมันไปเถอะ มันเป็นของนอกกายไว้ในอนาคตข้างหน้าแบบมีเงินเยอะๆนะคะ เรารู้สึกว่าซื้อทิ้งซื้อขว้างซื้อเก็บได้ อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องนึง แต่ในปัจจุบันเนี่ยมีแค่เฉพาะใบที่ใช้พอค่ะ นี่ค่ะ ใบต่อมา เป็นใบที่แบบ กูจะซื้อมาทำไมวะเนี่ย <laughs> คิดอย่างนี้ตลอดเลย คือตอนนั้นความที่มันคันมันอยากได้มันก็เอาไงคะ นี่ค่ะ Burberry ทรงเหมือนแบบว่า อารมณ์คล้ายๆแบบเหมือนในทรงของ Louis Vuitton Speedy อ่ะ อยากจะให้ดูใกล้ๆกระเป๋าใบนี้ แล้วด้วยความที่เอออ่ะดูดิ น้องมันใหม่จนแบบใหม่โคตรๆอ่ะ แล้วก็เขาก็จะมีสาย cross body แบบนี้ คือเราสามารถถือเป็นเป็นคุณนายแบบกิ๊บเก๋คุณนายลอนดอนอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่หรือจะสะพายแบบว่าเป็น cross body ก็ได้ คือถือได้แบบทั้งสองแบบนี่ค่ะ ส่วนด้านในนะคะก็ จุของได้โคตรเยอะอะอ่ะใบต่อมาใบนี้เคยทำคลิปเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว คือทั้งหมดเนี้ยไม่นับ Louis Vuitton สามใบแรกอันนั้นที่บ้านซื้อให้นะคะ ทุกใบคือซื้อเองหมดเลย จากน้ำพักน้ำแรงตัวเองค่ะ เว้นแต่ใบนี้ ใบนี้นะคะเป็น Speedy ไซส์ยี่สิบห้า ใบนี้นี่แบบถือบ่อยมาก พี่โฟรู้สึกว่ามันเป็นกระเป๋าที่แบบน้ำหนัก ไม่ได้หนักเบาเลยแหละ แล้วก็มันก็ใช้ได้แบบน่ารักมากๆ คือเราจะพายเป็น crossbody แบบนี้ก็ได้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเห็นพี่ฟอถือเนี่ย หรือเราจะถือเป็นแบบคุณนายก็ได้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เนี่ยมันน่ารักมากๆเลย พี่ฟอชอบกระเป๋าใบนี้มากๆ ที่ชอบเพราะว่า แฟนซื้อให้เป็นใบแรกเลยที่ซื้อให้ ใบนี้นะพูดเลยนะ เป็นการใช้งานที่แบบไม่ต้องถนอม เพราะว่าอันนี้มันเป็นแคนวาสผ้าใบไง เวลาเราไปตลาดหรือเราไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ย อยากวางก็วางนี้ไปเลย คือไม่ต้องกลัวว่า เฮ้ยถ้ามันเป็นหนังวัวหนังแกะหนังอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยตายกระเป๋าจะพังไหมวะ คือพี่ฟอจะไม่ชอบความรู้สึกที่แบบ ถ้าถือกระเป๋าแล้วเราต้องแบบคอยระวังว่าแบบ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกระเป๋าเป็นรอย น้ำหยดใส่หรือเปล่าไม่ชอบความรู้สึกแบบนั้นก็เลยชอบถือใบนี้แบบบ่อยๆนะคะนี่ใบต่อมาค่ะมันคืออีแก่ของพี่และบอกเลยว่าเป็นการใช้กระเป๋าที่คุ้มค่ามากๆนั่นก็คือกระเป๋าของบาลองค่ะให้สังเกตได้ว่าหนังเนี่ยย้วยจนแบบ ย้วยมากอันนี้ซื้อที่ลอนดอนนะคะซื้อที่ลอนดอนตอนนั้นเนี่ยซื้อราคาประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน อ่ะจำได้เลยเพราะว่าเรารีฟง refund tax และแล้วเราก็เข้ามาถามที่ช็อปที่ไทยช็อปไทยขายประมาณตอนนั้นนะคะที่กลับมาถาม เจ็ดหมื่น พี่ฟอคิดในใจกูได้ สี่หมื่นเจ็ดพัน กูฟินแล้วเพราะว่าเวลาเราซื้อแล้วเราก็ชอบแบบเวลาวันไหนว่างๆเราเข้ามาในช็อปเนี้ยเราจะชอบบัฟแฟนเราไงเพราะว่าเขาคือแฟนพี่ฟอเนี่ยจะเป็นคนไม่ชอบของแบรนด์เนมคือเขารู้สึกว่า เขาไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่แบบ ร่ำรวยแล้วก็คือคือซื้อได้นานๆซื้อทีได้แต่เขาจะแบบจะค่อนข้างใช้เงินระวังไงกระเป๋าใบนี้นะคะเป็นกระเป๋าที่แบบพี่ฟอเป็นคนชอบบาลองอยู่แล้วก่อนหน้านี้ เคยซื้อกระเป๋าบาลองมาก่อนสองใบซื้อไอ้ที่เป็นหมุดใหญ่ๆอ่ะหมุดตอนที่เขาฮิตตอนสมัยก่อนโอ้กระเป๋าบ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะถือปุ๊บไหล่แทบทรุดแล้วแบบโอ้ หนักมากแล้วรู้สึกว่า กูจะต้องมานั่งถือกระเป๋าให้คนรู้ว่าเราใช้แบรนด์เนมแล้วเราแบบหนักไหล่ไม่คุ้มโอ้ยไม่เอาหรอกไร้สาระพี่ฟอขายทันทีเลยไม่เก็บไว้ค่ะขายแล้วก็ซื้อใบที่สองเป็นสีม่วงแต่รู้สึกว่าสีมัน แป้นไปอ่ะมันไม่เข้ากับเราก็เลยปล่อยขายไปนะคะใบนี้ซื้อที่ลอนดอนพี่ฟอเป็นคนที่ชอบกระเป๋ายี่ห้อนี้มากรู้สึกว่ามันเข้ากับ character เราคือ เขาลุยๆ sport sport เท่ๆด้วยความที่เราเนี่ย look เราคนจะชอบบอกดูคุณนายเราแต่งคุณนายก็ได้แต่ส่วนใหญ่เราจะชอบแต่งตัวแบบ sport sport ผ้าใบอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแล้วมันก็ถือแบบนี้ก็ได้แต่อันนี้มันย้วยแล้วนะเป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน ที่แบบใช้คุ้มมากเพราะซื้อมาสี่ปีแล้วอะเนี่ย แล้วเราก็สะพายเป็น crossbody ก็ได้ใบนี้ก็เวลาพี่ฟอไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะพี่ฟอจะชอบ พกไปมากใบต่อมานะคะก็ยังคงเป็นบาลองก็บอกแล้วว่าชอบบาลองใบนี้เป็นใบบาลองใบที่อันนั้นหนึ่ง สอง สามเป็นใบที่สี่ที่ซื้อมาอันนี้นะคะได้มาอย่างแบบไม่ได้ตั้งใจเพื่อนอยู่อิตาลี เพื่อนโทรมาแบบ มึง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 อยากได้อะไรเปล่ากูอยู่อิตาลีพี่ฟอก็เออกูอยากได้อยากได้กระเป๋าบาลองมินิ เออเออเดี๋ยวซื้อให้เลยกวกเงินให้ก่อนนะ พี่ฟอก็ยังงงๆว่าเออซื้อเลยละกันเพราะว่าราคาที่ซื้อตอนนั้นนะมัน สามหมื่นเจ็ดพัน เออก็เลยแบบฝากเพื่อนซื้อนะคะด้วยความที่เราเป็นคนชอบกระเป๋ายี่ห้อนี้อยู่แล้วดูดิมันน่ารักมากไซส์มินิเนี่ย น่ารักอะพี่ฟอถือบ่อยมากรู้สึกว่ามันเป็นแบบ คือมันไม่เล็กจนเกินไปอะแล้วมันก็แบบไม่ได้ใหญ่อะกำลังแบบน่ารักวิดวิวอะใส่โทรศัพท์สองเครื่องนะคะกระเป๋าตังลิปสติกถือแบบนี้ก็น่ารัก ต้องบอกกันเลยนะคะว่าตอนแรกกระเป๋าใบนี้แทบไม่เอามาใช้เลย เพราะรู้สึกว่ามันใส่ของได้น้อย แต่ช่วงหลังๆแบบ เฮ้ย ขอบใจนะ เพิ่งเห็นทำแกงหกใส่กระเป๋าเฉยเลยว่ะ ดูดิ เนี่ยทำอาหารหกใส่กระเป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบเช็ดเลยนะคะ ใบต่อมานะคะ ใบนี้ค่ะ ใบนี้เนี่ย บอกตรงนะว่าทำคลิปนี้เสร็จเราอาจจะขายก็ได้ คือถ้าใครเป็นคนชอบกระเป๋าที่แบบมีน้ำหนักนิดนึงก็โอเคนะ แต่ตอนที่ซื้อพี่ฟอชอบจริงๆ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูปรึ๊ดนะคะนี่ ใบนี้นะคะเป็นของ Prada Prada จ้า กระเป๋า Prada ใบนี้นะคะ เราสามารถถือเป็นแบบ feel อย่างเงี้ยได้ แล้วก็ถือแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะ ฟรักนี่ค่ะ เป็น cross body ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ขอกระซิบนิดนึง ตรงเนี้ย โซ่นะแอบหนัก พอเปิดข้างในนะคะ เขาก็จะมีเนี่ย มีช่องทั้งหมด หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม ช่อง ตรงนี้ของเขาเป็นหนัง อันนี้เป็นหนัง อันนี้ก็ Prada แต่ตรงเนี้ยเป็นผ้าค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นผ้า มันสวยนะ มันสวยเลยน้อง สาวออฟฟิศแบบทำงานแบบเป็นผู้หญิงเก๋ๆ เป็นผู้หญิง cool ๆเป็นแบบ working woman อะเฮ้ยมันเหมาะมากเลย ใบต่อมานะคะ นี่จ้า เริ่มจะเริ่มแบบ up level เริ่มจะมีความแบบไฮโซขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่เลยจ้ากระเป๋า Chanel Drawstring นะคะนี่ ใบนี้เป็นใบเดียวในนี้ที่ซื้อมือสอง ได้มาแบบงงๆ คือเรามีกระเป๋าจีวงชี่แล้วเราเบื่อ เราก็เลยเอาไปขาย แล้วจังหวะมันมันตั้งมาปั๊บพี่หนูเอาอันนี้หนูเพิ่มตังค์ก็ได้ กระเป๋า drawstring เป็นกระเป๋าที่แบบน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่ นี่ แต่อันเนี้ยต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นหนังแกะ มันแอบรักษายากเวลาที่แบบเรากินนมกินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยอาหารเนี่ย ถ้ามันหยดใส่กระเป๋าอ่ะมันจะซึมเลย ต้องระวังนิดนึงนะคะ คือกระเป๋าของเขาเนี่ยมันดูเหมือนจะลุย เพราะว่าเราจะถือแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคุณนายก็ได้แล้วเราเอาสาย cross body ออก หรือเรานะคะจะสะพายเป็นแบบ cross body คือมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบเซอร์แต่ดูมีตังค์อะไรแบบนี้ในความรู้สึกของพี่ฟอร์เนี่ยมันดูเหมือนภาพลักษณ์ดูเหมือนทนแต่จริงๆแล้วพี่ฟอร์ว่ามันไม่ค่อยทน แต่ด้วยความที่มันสวยพี่ฟอร์ก็เลยแบบเออซื้อเก็บไว้ละกัน เพราะว่าบางทีไปออกงานก็ถือได้อะคือมันก็ไม่ได้น่าเกลียด เพราะว่ากระเป๋าใบนี้ถ้าราคาเต็มนะคะ ซื้อใหม่ๆเนี่ยก็ก็แสน up นะแสนนิดๆพี่ฟอร์ก็รู้สึกว่าเออมันก็สวยดีนะ แล้วมันก็จุของได้ค่อนข้างเยอะก็เลยเก็บไว้ค่ะ เลยไม่ได้ขายนะคะนี่ Chanel Drawstring ใบต่อมาค่ะ เราเริ่ม up level แล้วเมื่อกี้ Chanel แล้วนะคะ อันนี้ เป็นใบที่เพิ่งซื้อเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ถือนับครั้งได้เลย แต่อันนี้ขี้เกียจเอากระดาษออก เป็นมินินะคะ drawstring เหมือนกันนี่ของปีที่แล้วค่ะ คืออันเนี้ยน่ารักมากเลยอะจุกกุ แบบ แต่อันเนี้ยถือแบบสะพายเป็นแบบ cross body เท่านั้น คือมันน่ารักมากๆเลยคือแบบว่าอุ้ยจึ๊กอุ้ยคุณหนูอะคือ คือมันดูวัยรุ่นอะกระเป๋าทรงเนี้ยนะคะ เป็นแบบวัยรุ่นสะพาย คือถ้าเราอยากจะแต่งตัวเซอร์ๆเราก็สามารถสะพายกระเป๋าใบนี้ได้ มันก็จะอารมณ์แบบว่าเฮ้ยเซอร์แต่แบบแอปไฮโซอะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้ drawstring ค่ะมินิต่อมานะคะ เป็นกระเป๋านี้ กระเป๋าใบนี้ก็ถือค่อนข้างบ่อย ถือเฉพาะเวลาที่แบบ ไปเดินห้างออกงานดีๆ แต่ถ้าเดินแถวบ้านไม่ถือ เพราะว่าไม่รู้จะถือทำไม เดินแถวบ้านใช้กระเป๋าผ้าค่ะ นี่ค่ะ Lady Dior อันนี้นะคะ เป็นไซส์เก้า เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือไซส์เก้านะคะนี่ เขาก็จะมีสายนะคะ อันนี้เป็น cross body คือสะพายได้แบบสองแบบ คือเราจะถืออย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคุณนายนะ อันนี้ไซส์เก้านะ ต้องบอกไว้ก่อน แล้วก็ มีกระเป๋าตรงนี้ แต่พี่ฟองไม่ชอบอย่างเดียวของกระเป๋าใบนี้คือเวลาที่เราใส่สาย cross body อันนี้ขอบอกข้อเสียนิดนึงนะ เวลามันสะพายข้างแบบเนี้ย น้องดูนะ ดูสวยอะ่ะ อุ้ยตายแล้ว Lady Dior Winter อุ้ยดูดีมาก แต่เวลาที่เราวางอย่างเงี้ยค่ะ เราวางไว้บนโต๊ะ สมมุตินะ เราวางบนโต๊ะเงี้ย คือทรงเนี่ยมันมันมีฐานกระเป๋าแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าเราตั้งไว้อย่างเงี้ย มันจะชอบ อย่างเงี้ยขมำตลอดแบบทุกครั้งเลย แต่ถ้าเราจะไม่อยากให้มันคว่ำอ่ะ เราควรจะต้องไม่มีสาย cross body ด้วยความที่สาย cross body อันเนี้ยที่พี่รุ่นเนี้ยที่พี่ฟอร์มีอ่ะ สายมันใหญ่ นี่ไง ดูดิ มือยังไม่เอาพลาสติกออกเลย แต่อันนี้มันหลุดไปเองนะคะ พอสายมันใหญ่ปุ๊บ เวลาที่มันแบบ มันคงแบบถ่วงอะเวลาที่เราตั้งนะ มันก็หัวขมำแบบนี้เลย พี่ฟอร์ก็เลยแบบ หลังๆไม่ค่อยได้ถือนะคะ แต่ก็ต้องมีติดไว้ Lady Dior เนี่ยในอนาคตพี่ฟอร์ตั้งใจว่าจะซื้ออีกหนึ่งใบ แต่จะเป็นสีแบบ สีอ่อนอะอารมณ์แบบสีเบจเอาไว้สำหรับเวลาไปออกงานชุดขาวอะไรแบบนี้ อันนั้นคือในอนาคตที่ที่ตั้งใจไว้นะคะ แต่คงยังไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอน เพราะว่ากระเป๋าอย่างพวก Dior เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกต่อให้แบบจะสิบปีข้างหน้าหรือยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย เราก็สามารถเอามาใช้ได้ เอามาถือออกงานก็ได้ หรือเราจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ถ้าสภาพมันไม่เยินนะคะ นี่ค่ะ Lady Dior ต้องบอกเลยนะคะว่าในชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าเกิดมากูจะต้องซื้อกระเป๋าใบเป็นแสน ไม่เคยคิดเลย กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋า Chanel ใบที่สองในชีวิต แต่ใบแรกเนี่ยขายเพื่อนไปแล้ว เพื่อนก็ยังใช้อยู่เลยค่ะ นี่จ้า ไซส์ medium นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ใบนี้พี่ฟอจะถือบ่อย พี่ฟอจะแกะให้ดูข้างใน ตอนแรกอะ่ะ นี่ปั๊บเขาก็จะมีอย่างนี้ปั๊บสีนี้นะคะจะเป็นสีแบบ น้ำเงิน พี่ฟอชอบสีน้ำเงินนะ เป็นคนที่แบบถูกโฉลกกับสีน้ำเงินนะคะ ซื้อตอนแบบเราทำงานได้สักพักหนึ่งก็เลยซื้อรู้สึกว่าเออเออ ในเมื่อเราอยู่ในสังคมแบบนี้มันต้องมี Chanel สักนิดนึงแล้วกันก็เลยซื้อติดไว้ แต่จริงๆแล้วพื้นฐานเป็นคนชอบ Chanel เพราะว่าถือ Chanel ตั้งแต่ตัวเองอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะคะก็ก็ถือเลยตอนในณตอนนั้นใบนี้นะคะพี่ฟอแบบชอบมากเป็นกระเป๋าใบแรกที่เราใช้เงินตัวเองซื้อในราคาที่แพงที่สุด เพราะว่าคือตอนแรกที่เราย้ายกลับมาอยู่ที่นี่ยังไม่ได้อยากเรียกว่าย้ายก็เรียกว่าไปไปมาๆแล้วกัน ก็คือแบบเราไปออกงานเราก็เราก็เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเราก็มีกระเป๋าหรูแต่พอเฮ้ยพอไปออกงานเฮ้ย หรือว่ากูต้องซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแล้ววะ <laughs> หมายถึงกระเป๋าแบบ Chanel คือเป็นคนที่ชอบกระเป๋า Chanel อยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าตอนที่เราอยู่เมืองนอกอะ คือต่างชาติเขายังไม่ค่อยแบบเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้กระเป๋าแบรนด์เนมสักเท่าไหร่มันอาจจะมีเฉพาะกลุ่มแต่ด้วยความที่แบบสังคมของเราเราต้องทำงานเป็น routine ถือกระเป๋า Chanel ไปทำงานมันมันไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวกระเป๋ามันเก่าและอันเนี้ยเป็นหนังคาเวียร์ค่ะ พี่ฟอใช้ lambskin ไม่ได้หรอกเป็นคนใช้ของไม่ค่อยรักษา สวยเนาะพี่ฟอชอบมากเลยจ้ะใบต่อมาค่ะนี่ Chanel Classic นะคะเชฟรอนกระเป๋าใบนี้นี่ถือบ่อยมากๆแล้วก็แบบ ถือแบบไม่รักษาเลยฉันซื้อมาใช้งานค่ะแล้วราคาก็พอกับใบเมื่อกี้ค่ะกระเป๋าใบนี้เป็นแบบ คือมันจะออกแบบแนว formal นิดนึงถือไปออกงานนะคะนี่ เปิดมาด้านในอันนี้นะคะเขาเขียนว่าเป็นหนัง lambskin แต่เป็น lambskin แบบใหม่อ่ะเฮ้ยเพิ่งเห็น พี่ทำอะไรเป็นรอยวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิตายแล้วกระเป๋าเป็นรอย เดี๋ยวนี่ถ้าไม่ทำคลิปเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าตัวเองกระเป๋าเป็นรอยเดี๋ยวหาวิธีมาเช็ดดีกว่าค่ะคือช่วงนี้ช่วงโควิดพี่ฟอจะพยายามไม่ถือกระเป๋าแบรนด์เนมพวกนี้เลยเพราะว่าบางทีแอลกอฮอล์ที่เราแบบฟาดฟาดฟาดไปอ่ะ ถ้ามันโดนกระเป๋าอ่ะ ไม่ได้นะกระเป๋าใบเป็นแสนเสียดายกระเป๋าใบนี้นะคะแบบพี่ฟอถือบ่อยมากรู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราเลยอ่ะเนี่ย ถือเป็นแบบคุณนายก็ได้นะคะสะพายข้างก็ได้พี่ฟอชอบมากๆเลยค่ะใบต่อมาค่ะใบนี้เกิดมาในชีวิตไม่เคยคิดว่ากูจะซื้อกระเป๋าใบละสองแสนกว่าบาทตอนนั้นที่เดินเข้าไปอ่ะช่วงนั้นนะเป็นช่วงประมาณสามปีที่แล้ว ช่วงนั้นมันมีมรสุมชีวิตหลายอย่างมากที่กระทบเข้ามาในชีวิตแล้วแบบเสียเงินเสียทองเยอะมากแต่เป็นการเสียเงินเสียทองที่แบบเราช่วยคนในครอบครัวแต่ตอนนี้ช่วยใครไม่ได้แล้วคือกูต้องช่วยตัวเองแล้วพี่คิดในใจอย่างนี้นะวันนั้นเดินไปเลย ใส่ชุดอยู่บ้านเดินเข้าไปในช็อปร้านไอ้นี่เลยไม่ได้ช็อปเป็นร้านแบรนด์เนมแถวบ้านร้านนี้เขาขายของแท้แน่นอนเลยนะคะก็เดินเข้าไปเขาก็เอา Birkin ออกมาให้พี่ฟอดู แต่จริงๆเพิ่มตอนนี้ในนะตอนนั้นอะ Birkin เนี่ยก็เพิ่มเงินอีกประมาณ แสนกว่าบาทแต่พี่ฟอไม่เอาพี่ฟอบอกว่า ลองถือแบบนี้ไปก่อนถ้าเบื่อเดี๋ยวพี่ขายต่อ นี่ค่ะลินดี้ลินดี้โอ้พูดผิด ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้จบแค่ลินดี้พอเราซื้อกระเป๋าแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องซื้ออีผ้าเนี่ยอีผ้าหาเนี่ยแพงมากน้องเห็นผ้าแบบเป็นหมื่นเราต้องซื้อสองอันแล้วก็ต้องร้อยกระเป๋ากันเพื่อแบบเป็นการถนอมหูกระเป๋าให้ไม่เก่า จ่ายตังมาแทบจะปึ๊บปึ๊บ กระเป๋า ว่ามันแพงจังวะอ๋อลืมไป Hermès จ้า ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่แต่อันนี้สภาพแบบพี่ฟอพันไม่เป็นเดี๋ยวจะให้ที่ร้านพันไม่ค่อยได้ถือเพราะว่ายุคโควิดไม่ค่อยกล้าถือของแพง นี่อันนี้เป็น Lindy สามสิบ นะคะเดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูเปิดข้างในให้ดูดูดิยังไม่เอาพลาสติกออกเลยอะดูดูพี่ฟอทำ ไม่เอาเผื่อขายต่อได้เว้ยของพวกนี้มันมีราคามันก็จุของได้เยอะเขาก็จะมีพลาสติกให้อย่างเงี้ยด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้เป็นแฟนคลับ Hermès เพราะว่าเรารู้สึกว่า คือกระเป๋ามันแพงอ่ะสำหรับคนอื่นอาจจะฟังดูแล้วว่ามันไม่มันไม่แพงนะสำหรับคนที่เขามีแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่า ไลฟ์สไตล์เราอะเราไม่ได้ไปออกงานสังคมแบบงาน gala dinner งานโรงแรมทุกวันเรา เราเดินเมกะบางนาอย่างเงี้ยซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วถือกระเป๋าแบบนี้มันดูมันไม่ค่อยเหมาะพี่ฟอก็เลยรู้สึกว่าเออเลยไม่ค่อยเป็น เอฟ ซี แบรนด์นี้เท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าถ้าวันหนึ่งในอนาคตนะคะถ้าเรามีกำลังพอก็ก็คงจะซื้อแต่คงจะซื้อแค่แบบสีที่มัน safe อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสีดำสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามพี่ฟอว่า ภูมิใจไหม ภูมิใจนะคือเราซื้อเองทั้งหมดเนี้ยซื้อเองหมดเลยมีแค่กระเป๋าหลุยที่แฟนซื้อให้นั่นก็คือกระเป๋าหลุยนี่ค่ะ Speedy ไซส์ยี่สิบห้านั่นแหละก็เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมที่พี่ฟอเนี่ยมีทั้งหมดที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยตั้งใจว่าตั้งใจไว้เลยนะที่เรา plan ไว้นะ จะซื้อ Dior เพิ่ม Lady Dior อีกหนึ่งใบแล้วก็จะซื้อ Chanel Classic สีเบจตั้งใจไว้มากคือมันเป็นความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งเลยว่าฉันจะต้องมี Chanel สีเบจอ้อลืมบอกก่อนหน้านี้พี่ฟอร์อ่ะเคยมีกระเป๋า Chanel ไซส์จัมโบ้อยู่ใบหนึ่งถ้าคนไหนที่ตามกันมาจะรู้พี่ฟอร์จะถือบ่อยอยู่ช่วงหนึ่ง เป็นกระเป๋าใบที่สามของ Chanel ที่ซื้อ ทนถือไม่ไหวจริงๆมีแต่คนชมว่าสวยมากเข้ากับ character มากเลยมันดูไฮโซ luxury นู่นนี่นั่นพี่ฟอร์บอกตัวเองว่าใช่ไม่เถียงว่าสวยแต่แม่งหนักเวอร์มากน้องเชื่อป่ะพี่สะพายไหล่อะแบบไหล่แทบหลุดอะเท่านั้นที่ใส่อะไรได้แค่ไม่กี่อย่างเองนะแบบมันหนักตรงโซ่แล้วเวลาที่เราสะพายอะตรงแขนพี่ฟอร์แดงแบบเวลาที่ใส่สายเดียวอะแดงแบบเป็นรอยโซ่เราก็ถามตัวเองว่า มันดูสวยจริงมันดูไฮโซจริงแต่ถ้ามันทำให้สังขารของเราเมื่อยขนาดนี้ไม่เอาดีกว่าเอากระเป๋าที่แบบเรารู้สึกว่าเออถือแล้วเนี่ยมันทำให้เราแบบเออสบายหน่อยนะอย่าหนักเกินไปแล้วเราก็ต้องชอบด้วยเราก็ต้องสวยด้วยแล้วมันจะวินแค่ไหนถ้าเป็นยี่ห้อที่เราชอบนะคะถ้าเงินมันพร้อมเนี่ยมันก็มาแน่นอนจ้ะถ้าน้องๆนะคะชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พี่ฟอด้วยกดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ Florence room beauty ค่ะสำหรับวันนี้พี่ฟอทำตามสัญญาแล้วนะคะสำหรับเปิดกรุกระเป๋าแบรนด์เนมที่ใช้อยู่ในปัจจุบันบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ